จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ ห้า คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ก็ยังพอมีฟุตบอลให้เลือกรับชมรับเชียร์เช่นเคยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่นนอกจากหน้าช่องของเราแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามบอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลเซกุนด้าลีกนะครับเดินทางมาถึงเกมนัดสุดท้ายแล้วไปกันที่คู่ของคาสเตลลอนพบกับเรอัลซาราโกซาคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับคาสเตลลอนเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมโดยที่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อกรานาดาหนึ่งประตูต่อสองแต่ทว่าพวกเขาก็ปลอดภัยแล้วก็อยู่ต่อในเซกุนด้าต่อไปนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนมีห้าสิบคะแนนด้วยกันนะครับโดยที่ทำคะแนนทิ้งห่างนะครับในโซนตกชั้นไปถึงห้าคะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังๆหลังจากที่ค่อนข้างหลังจากที่รอดตกชั้นแล้วพวกเขาก็ค่อนข้างจะปล่อยจอยโดยเฉพาะในสามเกมหลังสุดนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของคาสเตลลอนพวกเขาก็ต้องบอกว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแค่บางตำแหน่งข้างนั้นนะครับแล้วก็จะไม่สามารถใช้งานอาชิลิโน่ได้นะครับที่ยังติดโทษแบนอยู่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแต่อย่างใดในเกมวันนี้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลซาราโกซานะครับห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นค่อนข้างสวนทางกับเจ้าถิ่นอยู่พอสมควรครับชนะถึงสามเกมด้วยกันเสมอหนึ่งและก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเดปอร์ติโวลากอรุญญาไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของเรอัลซาราโกซาก็อยู่เหนือคาสเตลลอนเพียงแค่อันดับเดียวเท่านั้นแล้วก็อยู่มีคะแนนมากกว่าแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือมีห้าสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลซาราโกซาก็รอดพ้นจากการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมาริโออาโซเบอาโซเบออนได้นะครับที่ติดโทษแบนแล้วก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแค่ปะปลายเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแต่อย่างใดวันนี้ก็สามารถจัดทัพได้ค่อนข้างจะเต็มสูบและอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นเหมือนอาทั้งสองทีมด้วยเช่นเดียวกันครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของคาสเตลลอนที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะสองจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่เรอัลซาราโกซานั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับในฤดูกาลนี้ที่เจอกันนะครับก็เป็นคาสเตลลอนที่บุกไปเอาชนะเรอัลซาราโกซาได้สองประตูต่อหนึ่งครับโจทย์คู่นี้คือคาสเตลลอนเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าผลงานโดยภาพรวมทางฝั่งของคาสเตลลอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าในแง่ของ Head to Head จะดีกว่าก็ตามแต่ฤดูกาลนี้ก็เจอมาแล้วหนึ่งเกมก็สามารถบุกไปเอาชนะได้ด้วยนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการปล่อยจอยเพราะว่ารอดพ้นจากการตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลซาราโกซาคิดว่าบุกไปไม่แพ้หรืออาจจะบุกไปเอาชนะได้ก็เป็นได้ครับมาต่อกันที่ศึกทูคีซูเปอร์ลีกนะครับเดินทางมาถึงเกมนัดสุดท้ายเช่นเดียวกับทางฝั่งของไซกุนด้านั่นเองนะครับไปกันที่คู่ของอันทา อันทยาสปอร์นะครับพบกับแท็บซอนสปอร์คู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครับทางฝั่งของอันทยาสปอร์นะครับห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ผลงานต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามแล้วก็ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่ออียูสปอร์มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ส่งผลอะไรแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าอันทยาสปอร์นั้นพวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับมีสี่สิบสี่คะแนนด้วยกันโดยที่ทำทำคะแนนทิ้งห่างโซนตกชั้นนะครับถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นสถานการณ์ที่ปลอดภัยเอามามากนะครับสำหรับทางฝั่งของอันทยาสปอร์นั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแต่วันนี้ก็น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นแล้วก็ให้โอกาสตัวสำรองลงสนามก็เป็นได้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแท็บซอนสปอร์นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอแล้วก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับในรอบห้าเกมหลังเสมอถึงสามเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่มาเสมอมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยที่ในเกมลีกเนี่ยไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกันนั่นเองนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับซัมซอาซัมซันสปอร์ไปนะครับสองประตูต่อสองโดยที่พวกเขาก็จบช่วงของกลางตารางนะตอนนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของทับซอนสปอร์นะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับมีสี่สิบแปดคะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็จะจบในอันดับที่เจ็ด แปด เก้าไม่เกินนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าณเวลานี้พวกเขาก็ถือว่าเก็บเพราะเขาเรียกว่าผลเสมออยู่มากพอสมควรนะครับน่าเสียดายแทนเหมือนกันเพราะว่าถ้าแปรเปลี่ยนเป็นผลเสมอได้เนี่ยโอ้โหพวกเขามีโอกาสจบอันดับที่ห้าก็เป็นได้นะครับสำหรับทางฝั่งของทัพซอนสปอร์สาเหตุหลักก็คือตัวเจ็บเยอะมากครับโอ้โหแทบจะเจ็บครึ่งทีมเลยก็ว่าได้แต่วันนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าน่าจะมีตัวอื่นๆหมุนเวียนให้ได้ใช้งานพอสมควรครับสำหรับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับน่าสนใจเป็นทางฝั่งของแท็บซอนสปอร์ที่เหนือกว่าครับชนะสามจากการเจอกันห้านัดหลังสุดส่วนอันทยาสปอร์ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับแต่ที่บอกว่าน่าสนใจก็คือสามเกมหลังที่แท็บซอนสปอร์เอาชนะได้เนี่ยก็คือการเล่นในบ้านทั้งสิ้นเลยนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่แท็บซอนบุกมาชนะอันทยาสปอร์ได้ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า นะครับบุกมาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนเกมแรกที่เจอกันแท็บซอนสปอร์ถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือแท็บซอนสปอร์เสมอเสียหายนะครับซึ่งจะบอกว่าเกมคู่นี้ไม่ได้มีผลอะไรต่อการลุ้นจัดอันดับแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการโดยที่ทางฝั่งของอันทยาสปอร์ก็จะได้เล่นในบ้านด้วยนะครับระยะหลังๆแม้ว่าจะแพ้บ้างก็ตามแต่นะครับแต่การเล่นในบ้านของพวกเขาอย่างค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่อันทยาสปอร์ครับคิดว่าเปิดบ้านไม่แพ้และมีลุ้นถึงชนะด้วยครับมาต่อกันที่คู่ของกาลาตาสลายนะครับพบกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับทางฝั่งของกาลาตาสลายนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับช่วงนี้ผลงานต้องบอกว่า masterpiece มากๆนะครับสะกดคำว่าแพ้หรือเสมอไม่เป็นเลยนะครับชนะมาห้าเกมรวดครับที่สำคัญคือเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นจากห้านัดหลังสุดที่ลงสนามนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเอาชนะบุกไปเอาชนะทางฝั่งของกอสทับได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าชนะมาห้าเกมรวดแถมยังไม่เสีย แถมยังอาจเก็บคลีนชีตมา สี่ นัดรวดอีกต่างหากนะครับสำหรับทางฝั่งของกาลาตาซารายซึ่งกาลาตาซารายนั้นพวกเขาจบด้วยการเป็นแชมป์ของลีกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าณเวลานี้ก็มีเก้าสิบสองคะแนนด้วยกันโดยทำคะแนนทิ้งห่างอันดับที่สองอย่างเฟเนบาเช่อยู่ถึงสิบเอ็ดคะแนนนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแม้ว่าพวกเขานั้นจะคว้าแชมป์นะครับมาตั้งแต่โอ้โหประมาณเดือนกว่าแล้วก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของกาลาตาซารายนั้นก็ยังโชว์ผลงานแล้วก็ทำผลงานเอาใจเขาเรียกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับวันนี้จะไม่มีทางด้านของมาโลอิคาร์ดี้เหมือนเดิมนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถจัดทัพคนอื่นลงสนามได้และก็น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นในบางตำแหน่งด้วยครับสำหรับทางฝั่งของกาลาตาซารายครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอิสตันบูลบาซักเฮเซียครับห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับช่วงนี้ผลงานไม่มีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับชนะสองแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้สลับกับชนะมาตลอดห้าเกมติดครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่ออาดาน่าเดมิสปอร์ไปนะครับสองประตูต่อสามโดยที่พวกเขาก็ตอนนี้ก็ถือว่ายังต้องลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งของอิสตันบูลบาซักเฮเซียนะครับอ่าพาซักเซเฮียนะครับโดยที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนมีห้าสิบสี่คะแนนด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาลุ้นกับทางด้านของ อียุปสปอร์ในการจบอ่าขออภัยครับก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนั่นเองนะครับขออภัยด้วยก็คือไม่มีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ก็จบด้วยการเป็นอันดับที่ห้าของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีห้าสิบสี่คะแนนด้วยกันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายที่เล่นสบายๆนั่นเองนะครับปัญหาไม่มีปัญหาเลยนะครับในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บสำหรับทางฝั่งของอิสตันบูลบาซักเซเฮียอ่าบาซักเซเฮียนะครับตอนนี้ก็สามารถจะทับลงสนามได้ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเลยก็ว่าได้ครับในแง่ของ head to head คู่นี้เป็นกาลาตาสลายที่เหนือกว่ามากมายครับชนะสี่จากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของบาซักเซเฮียไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับครั้งสุดท้ายที่บาซักเซบาซักเซเฮียเนี่ยเอาชนะได้นะครับย้อนกลับไปไม่ไกลในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ตอนนั้นเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับก็บุกมาชนะได้สามประตูต่อสองนะครับส่วนในเกมลีกครั้งสุดท้ายคือปี สองพันสิบเก้า บุกมาเฉือนเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกมแรกที่เจอกันในในฤดูกาลนี้ก็เป็นกาลาตาสลายนะครับที่บุกไปชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับโจทย์คู่นี้คือกาลาตาสลายครับหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ดสองนะครับซึ่งต้องบอกว่ากาลาพวกเขาเล่นสบายๆอยู่แล้วครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของบาซักเซเฮียนะครับที่ไม่ค่อยมีลุ้นอะไรแล้วเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่กาลาตาสลายครับคิดว่าหนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันฉลองแชมป์นั่นเองครับมาต่อกันที่คู่ของคาซิมพาซ่านะครับพบกับกอสแทปครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับคาซิมพาซ่าห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นทีมแพ้ยากครับชนะสองเสมอสองแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ก็ไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไป ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของกาเซนเทปนาอ่ากาสเทนทับมานะครับสองประตูต่อสองต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเลยใช้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเขาโดนนำไปก่อนสองสกอร์แต่สุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาหลังนั้นก็มายิงสองประตูได้แล้วก็ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทางฝั่งของคาซิมพาซ่านะครับโดยที่คาซิมพาซ่าพวกเขาก็อยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนนะครับมีสี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันก็ลุ้นทำอันดับนะครับให้ได้สูงที่สุดก็คือไปถึงอันดับที่เจ็ดเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของคาซิมพาซ่าพวกเขาแทบไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็สามารถจะทัพลงสนามได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นครับส่วนผู้มาเยือนอย่างกอสเทปนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ผลงานมา drop ในช่วงสามเกมหลังนะครับชนะก่อนหน้านั้นสองเกมติดนะครับแต่สามเกมหลังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้มาสองเกมรวดครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อกาลาตาสลายไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดยที่พวกเขาอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนมีสี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมคู่นี้นะครับเป็นการลุ้นในเรื่องของการจัดอันดับแล้วก็มีผลต่อเรื่องของเงินรางวัลเท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องของการลุ้นไปฟุตบอลถ้วยยุโรปนั้นก็ไม่ได้มีผลแต่อย่างใดแล้วนะครับสำหรับทั้งสองทีมทั้งคาซิมพาซ่าแล้วก็กอสเทปครับโดยที่ทางฝั่งของกอสเทปเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ถือว่ามีปัญหาในช่วงระยะหลังๆเลยทำให้สามเกมหลังเนี่ยไม่สามารถเก็บผลงานได้และก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของกอสเทปนะครับที่เหนือกว่าชนะสี่จากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของคาซิมพาซ่าชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือสองเกมที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับก็คือฟุตบอลถ้วยหนึ่งเกมแล้วก็ในฟุตบอลลีกหนึ่งเกมนะครับเป็นทางฝั่งของกอสเทปนะครับที่ชนะทั้งไปและกลับและที่สำคัญยิงได้เกมละห้าประตูแล้วก็คาซิมาซ่ายังไม่สามารถยิงประตูกอสเทปได้เลยนะครับสองนัดที่เจอกันบอลถ้วยบอลลีกโดนไปสิบประตูโหต้องบอกว่าน่าจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะโอ้โหในแง่ของ Head to Head ทุกอย่างบ่งบอกไปที่กอสเทปนั่นเองนะครับโจทย์คู่นี้คือคาซิมาซ่าบังคับชนะนะครับน่าสนใจตรงที่คาซิมาซ่าตอนนี้ดูเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ต้องบอกว่าด้วยฟอร์มการเล่นในระยะหลังๆของกอสเทปอาจจะไม่ดีแต่วันนี้พวกเขาน่าจะสู้ตายวันนี้เชียร์ไปที่กอสเทปครับคิดว่าน่าจะบุกไปไม่แพ้หรืออาจจะไปย้ำชัยก็เป็นได้ครับไปปิดท้ายกันที่ศึกซูเปอร์เลตทานนะครับหรือว่าศึกดิวิชั่นสองของลีกสวีเดนครับไปกันที่คู่ของโอเลโบนะครับพบกับบาเก้คู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับอย่างโอเลโบห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเสมอสองแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อออสเตอร์ซุนมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับโดยที่ทางฝั่งของโอเลโบนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นการอ่าเป็นเริ่มการอ่าเป็นการเริ่มสิบนัดในฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขามีเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับก็คือห้านัดหลังสุดที่เสมอสองนัดคือการได้สองแต้มนั่นเองนะครับนอกนั้นอีกแปดเกมเนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้รวดเลยนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าผู้เล่นไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่เรื่องของคุณภาพและมาตรฐานผู้เล่นของโอเลโบนั้นก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างย่ำแย่แล้วก็ค่อนข้างจะไปเทียงทางฝั่งของเกรดดีด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างโอเลโบครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเก้นะครับห้าเกมหลังสุดในลีกนะครับช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดอ่ามาดีในช่วงระยะหลังๆนะครับพวกเขาชนะแพ้เพียงเดียวก็จริงนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมแต่ก็ไม่แพ้ใครมาสองเกมติดต่อกันนะครับสำหรับผู้มาเยือนอย่างบาเก้โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของอุซิเคนมานะครับสองประตูต่อสองโดยที่ทางฝั่งของบาเก้ก็ต้องบอกว่าผลงานดีกว่าเล็กน้อยนั่นเองนะครับอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนมีสิบสองคะแนนด้วยกันจากการลงสนามสิบนัดหลังนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมของทางฝั่งของบาเก้ก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดทัพลงสนามเจอกับโอเลโบได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นั่นเองครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของบาเก้ที่เหนือกว่ามากมายชนะสี่จากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของโอเลโบนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาเก้นะครับเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของโอเลโบช่วงนี้โอ้โหพวกเขาหัวตกมากๆนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมองมุมไหนที่วันนี้จะแบ่งแต้มว่าก็แบ่งแต้มไปนะครับส่วนทางฝั่งของบาเก้ช่วงนี้สามารถเก็บผลการแข่งขันได้ดังนั้นดูจะมีความมั่นอกมั่นใจมากกว่าดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่บาเก้คิดว่าบุกไปเอาชนะได้ครับห้าตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีเรอัลซาลาโกซาครับมีอันทายาสปอร์ครับมีกาลาตาสลายครับมีทางฝั่งมีฝ้าฝั่งของกอสเทปอ่ากอสเทปครับและก็บาเก้ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ